จิตวิญญาณธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คุ้มค่าเกิด สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งกดเข้ามาฟังใหม่ และสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ หัวข้อนี้ถ้าใครฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน และกดติดตามทั้งหมด กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการเรียนรู้ในทุกหัวข้อที่น่าสนใจไปด้วยกันค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ การใช้ศาสตร์แห่งธรรมชาติบำบัด สภาวะจิตจะได้ที่พึ่งพา ซึ่งทำให้คนเรารู้สึกดี จิตใจคล้อยไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติช่วยบำบัด พูดถึงในเรื่องสีที่อยู่รอบตัวเรา ก็มีอิทธิพลที่ส่งผลต่อจิตใจของเราเช่นกันคือ สีเขียวจากธรรมชาติ ช่วยให้รู้สึก ร่มรื่น สบายตา สบายใจ สีขาว ช่วยให้ผ่อนคลายจากความตึงเครียด รู้สึกถึงความสะอาดบริสุทธิ์ สีเหลืองช่วยให้สดใสสดชื่น รู้สึกกระปรี้กระเปร่า สีชมพูทำให้รู้สึกถึงความรัก ความเมตตา ความอ่อนโยนที่มีให้กัน สีม่วงแสดงถึงการสร้างสรรค์ ความหวานละมุน ความโรแมนติก และช่วยผ่อนคลาย สีส้มช่วยให้ชีวิตสว่างไสว พบทางสว่าง มีความสดใส ดีใจตื่นเต้น สีน้ำตาลสื่อถึงความอบอุ่น ความมั่นคง ความพึงพอใจ เหมือนเป็นบ้าน เป็นที่พักพิงให้สงบ สีแดงสื่อถึงพลัง ความเข้มแข็ง และความท้าทาย ยามใดที่มีสภาวะจิตใจที่ย่ำแย่ รู้สึกไม่ดีจากภายใน ให้รับรู้และทำความเข้าใจกับตนเอง ให้รู้ให้เห็นว่าเป็นอย่างไร ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าเราจะกลับมาเข้มแข็ง แข็งแกร่งได้ดั่งเดิม หรือมากกว่าเดิม เป็นคนใหม่ที่มีใจเป็นนักสู้ เรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ธรรมชาติสอนอะไรให้เรามากมาย ให้เราเข้าใจโลก เข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต จิตวิญญาณภายในบางครั้งก็เรียกร้องธรรมชาติ เรียกร้องความธรรมดาความเรียบง่าย เพื่อให้ผู้คนและตัวเราได้เข้าถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณภายในว่าต้องการอะไรกันแน่ ใช่ค่ะ เรามีหลากหลายความรู้สึก แต่ว่าความรู้สึกไหนล่ะ ที่ใช่เรา ที่เป็นตัวเรา ขอให้บอกมา บอกมาเถอะ จิตวิญญาณของเราบอกมา เพื่อจะได้แสดงออกได้ถูกต้องในความเป็นเราคนนี้ อย่างนี้ ธรรมชาติช่วยบำบัดจิตใจเราได้มาก เมื่อจิตใจดีกายก็ดีไปด้วย โรคภัยก็ไม่ค่อยถามหา มีความเป็นปกติสุข และมีความสุขสงบเรียบง่าย ดังนั้นจิตใจจึงเป็นส่วนสำคัญมากที่เราทุกคนต้องให้ความสำคัญแก่ใจตนเอง ว่าด้วยเรื่องความรู้สึก ความนึกคิด และความคิดถึงเรื่องต่างๆ โดยให้อยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงให้ได้ จิตวิญญาณได้ก่อตัวขึ้นมาจากหลายภพหลายชาติแล้ว ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมามากมายนับไม่ถ้วน ล้วนแล้วเป็นวัฏจักร วัฏฏะสงสารที่เราได้เรียนรู้กันมายาวนานแล้ว เกิดมาชาติหนึ่งแล้วก็ตาย เวียนว่ายตายเกิดกันไปไม่จบไม่สิ้น เมื่อยังไม่ถึงนิพพาน จิตวิญญาณจะถูกขัดเกลาจากตัวเราเอง และจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ให้เรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นในหลายสภาวะอารมณ์ ให้เราต้องเจอ ต้องแก้ปัญหาและผ่านไปให้ได้ นี่แหละคือการมีชีวิตอยู่ อยู่อย่างมีคุณค่า มีศักดิ์ศรีของตนเอง และให้ความเคารพแก่ผู้อื่นด้วย ด้วยใจอันบริสุทธิ์ นึกถึงใจเขาใจเราเวลาจะทำอะไร หรือสื่อสารอะไรออกไป พึงระลึกเสมอว่าทุกคนก็มีความรู้สึก มีหัวใจเฉกเช่นกับเราเช่นกัน ยามใดที่เหนื่อยล้า ขอให้พัก พักสักครู่ หรือพักนานแค่ไหนก็ถามใจตัวเองดู พัก เพื่อได้พักผ่อนและได้ทบทวนตนเอง ในด้านความคิดและการกระทำ เพราะเมื่อเหนื่อยล้าแล้ว อย่าฝืนที่จะทำอะไร ขอให้พักผ่อนและเมื่อมีแรงแล้ว ค่อยกลับมาตั้งใจทำสิ่งที่มีประโยชน์สืบต่อไป บางครั้งคนเราวิ่งเข้าหาความหรูหรา ความสบาย จนลืมสิ่งที่อยู่ภายในตน ที่แท้จริง คือความสงบและความเรียบง่าย ที่ใครๆหลายคนอยากมี สงบเงียบภายในจิตใจ ใจไม่ว้าวุ่นกับปัญหาและเรื่องราวต่างๆมากมาย ความสงบคือโจทย์ที่เราต้องมาไขคำถาม เป็นปัญหาที่เราต้องตอบโจทย์ตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ บำบัดจิต บำบัดใจ บำบัดไปเรื่อยๆ จนเราพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ในสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ขอให้เข้าใจตนเองให้ได้ ก็จะยิ่งดี ค่ะ จากข้างต้นที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็เป็นแนวทางที่อยากแนะนำให้ได้เรียนรู้ และนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตนเองนะคะ เพื่อจะได้ขัดเกลาจิตวิญญาณของตนเอง และเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความเป็นปกติสุขค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากใจค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เราตั้งใจทำในทุกหัวข้อค่ะ หัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ